ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ
อาทิตย์หนึ่ง
มาเบิ่งควาย
มันงามกว่าอยู่ภูเห็นบ่ สวนมัน
มาเบิ่งควายครับ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม
ใกล้แล้ว ใกล้สิ
คือฮอดควายครับผม คือฮอดควาย ครับ แบ้ เพื่อน สบายดีไหมเพื่อน ถามหมู่ก่อน ถามหมู่ว่าหมู่สบายดีบ่ สบายดีไหมครับ สบายดีไหมครับ สบายดีไหม หันบ่ โอ้ หันบ่ งึกหัวเลยพี่น้อง งึกหัวเลยครับ งึกหัว หันบ่ มันสบายดี มันสบายดีครับ สบายดี มาหาเล่น หาปลากิน มีปลากินอยู่บ่ ไม่ หมากัดบ่ หมาเนี่ย หมากัดอยู่บ่ มาประจำบ่ได้ว่าทางไหนวะ มาเหมือนกันนะ อ๋อ มันเขียวบ้าน
มาทางใด มาอ้อม
จักอ้อมมานี่บ่ อ้อมมานี่บ่ ข้างวัดนี่บ่
มาทางพุ่นบ่
เออ มาบ่นี่พุ่นละ จำบ่ได้
อ้อมมาข้างวัด บ่ได้เข้าในบ้าน
นอนนาอยู่บ่
บ่แล้ว หัวก่อนออกมา งัวออกมา
อันนี้มันจกสาใหม่บ่น่ะ
นี่จกจะโดนแล้ว ตัวเราจก
เถียงนา มาแต่กี้เถียงนา เถียงนาเก่าอยู่ไสเนาะ เถียงนาเก่า ว่าพุ่นน่ะ เถียงนาเก่าอยู่พุ่นบ่
เนี่ยอยู่โน่น
อันนี้เถียงนาเก่าหั่นบ่
อยู่คูสา
เพิ่น โอ้ เพิ่นได้จกไอ้ต่อลงมานี่แล้วบ่
แม่น
โอ้
เราคูสาออกกัน
เลี้ยงไปยังไงสา
ปล่อยซุอย่างมันออกเบิดแล้วบ่ น้ำเต็มสาแล้ว ออกบ่ได้ไปกิน
อันใดเลี้ยว เลี้ยว เส้นระบ่เลี้ยว ก็ไปเห็นพวกเฮ็ดช่วงหนึ่งเขาว่าเขาสะพานเสาหยุด เฮ็ดไปเรื่อย เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ถ่ายยังไงถ่ายไป บ่ถ่าย ถ่ายไป ไม่ถ่ายก็ถ่าย ไม่ถ่ายก็บ่ต้องถ่าย ไม่ถ่ายก็ถ่าย
บ่มีเวลาเฮ็ดงาน
จั่งซี้แล้ว ถ่ายเล่นๆ นี่จั่งซี้แล้ว มันนี่มันครึ้มๆ คือฝนตกน่ะ หนีมา มาโผล่มันคือฝนตก บ่ได้เอายาง
มันเบิดเดียวก็แซดๆ มา เบิดเดียวก็เซา หญ้าหลายๆ ก็บ่กิน
อันนี้มันหมากหยังเนี่ย หมากอะ
หมากอันนั้น หมากอันที่เราติดสมุดน่ะ หมากอิหยังก่อน ที่เอายางมันไปติดสมุดตะกี้ แต่เป็นเด็กน้อย
เออ ปลูกมันบ่ได้แถวๆ นี่ มันงามได้อะเนาะ
สวนเราบ่ได้ปลูกอิหยัง แล้วเอาอันนี้แล้ว ดินคูสาเราไปถมสวน สวนหน้าวัด
โอ้ อยู่นี่มีสัญญาณเนาะ อยู่เบิ่ง
เสียดาย
โอ้ สัญญาณอยู่ตัวอยู่นี่